อยู่ที่อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ อืม ลึกลับหน่อยแต่อร่อยแน่ หมูกรอบชนะเลิศ เสิร์ฟได้ไม่ถึงห้านาทีไปแล้ว ผมอยู่อุทัยครับ มาหาร้านกะเพรา กระเพาะหมู ก็สวัสดีมากนะครับคนดูทุกคน อยู่กับผมอีกแล้ว IHereChay Story วันนี้อยู่ที่อำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ พาไม่มาที่ตลาดโพสี ตลาดเก่าของสุพรรณบุรีเลย ทางเข้าลึกลับมาก ร้านก็ลับเช่นกันคนดู ถ้าอยากตามมาทาน ต้องมีความพยายามนิดนึง ของอร่อยต้องเข้ามาดู ผมตอนแรกเข้ามาผมคิดว่าเข้ามาผิดที่ มันเป็นแบบ หมู่บ้านเล็กๆ เป็นตลาดเล็กๆ วินเทจมาก location เป็นไง ตัวร้าน สั่งกับข้าวหน่อยครับ กะเพราไส้หมู ครับ ผมมากินร้านนี้ต้องมีอะไรแนะนำลุง ผมตามลุงอ้วนมา
มันไม่มีก็มีอย่างที่เรากินก็มีกะเพราไส้กะเพราหมูกรอบแล้วก็พะโล้ กะเพราพะโล้
กะเพราพะโล้
คือใส่ไข่ไส้เต้าหู้เลือด
ใส่ เอาเลยลุงกะเพราพะโล้แล้วก็กะเพราหมูกรอบจานหนึ่ง ลุงเปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย
สามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปี ที่นี่เขาเรียกตลาดโพธิ์ศรีใช่ไหมลุง
ตลาดโพสี
ตลาดโพธิ์ศรี ตามมาไกลมาก ตอนแรกคิดว่ามาผิดแล้ว
อันนี้มันไส้มันหมดแล้วมันอยู่อันหม้ออันนู้น
โอ้ ขออนุญาตถ่ายได้ไหมลุง
ได้ครับ
ขอบคุณครับ มาแล้วคนดู สั่งมาสามอย่าง เป็นกะเพรา รวมพะโล้ สั่งไส้แยกมาแล้วก็กะเพราหมูกรอบ สวัสดีอย่างเป็นทางสุพรรณนะครับ <laughs> สวัสดีอย่างเป็นทางการไม่ได้ สวัสดีอย่างเป็นทางสุพรรณ เพราะวันนี้เราอยู่ที่บางปะมาสุพรรณบุรี นี่เปิดแล้ว <laughs> เดี๋ยวลืม เช็คตลอด เอาตัวนี้ก่อนเลยเดี๋ยวมันจะแจก กินแบบไม่จิ้มก่อน อืม อร่อยมาก เลิศเลิศเลิศไม่มีกลิ่นเลย สะอาดมาก อืม สนุก สนุกแน่ คลิปนี้ อืมน้ำจิ้ม ไม่เหมือนน้ำจิ้มขาหมูนะคุณ เปรี้ยวนำ อืม นี่เป็นตัวไข่ อืม คุณดู texture ไข่ไข่พะโล้ที่ดีเนี่ย เข้ามากัน สีไข่เนี่ยดำเข้าไปข้างในเนี่ย เข้าไปตัวไข่เข้มมากเป็นไข่พะโล้ที่ดี ของผมก็ไข่พะโล้ที่ดีเพราะมันดำมาก <laughs> ทะลึ่งไปถึงไข่พะโล้ที่บ้าน หยุดไม่ได้จริงๆ อืม หกทำไง กะเพรา กะเพรารวมพะโล้ ก็จะมีแบบ ไส้ เต้าหู้ ไข่พะโล้มาพร้อมเลย ตลาดโพธิ์ศรีบางปะมาสุพรรณบุรี ตามมากินได้คนดู ลึกลับหน่อยแต่อร่อยแน่ อืม มัน กะเพราเขาจะรสชาติเข้มข้นหน่อย ตัวกะเพรารสชาติเข้มข้นกินกับข้าวมันพอดี แต่ถ้ากินแยกจะออกเค็มนิดหน่อยแต่ไม่ได้มากเค็มๆหวานๆตามสไตล์พะโล้ อืม มัน อืม หมูทอดชนะเลิศ อื้อหือ เส้นขึ้นเลยนี่ เส้นขึ้นหัวเลย อร่อยชิบหาย มันมันคนดูมัน อื้อหือ พริกน้ำปลา อันนี้มันไม่มีพริก อันนี้มีพริกอยู่ <laughs> ลงทุนไปเอาอีกโต๊ะเลย ผมว่าน่าจะเด็ดอ่ะเนี่ย อื้อหือ ชนะเลิศ หยุดไม่ได้เลย เนี่ย ตั้งแต่ผมมานั่งเนี่ย คนมาซื้อเยอะมากนะ อืม ของจริงเลย ของจริงเลย รสชาติพะโล้เหมือน ตุ๊จีนที่บ้านนะคุณ แบบรวมญาติแล้วทำอะ ตกลงครับไม่ใช่ อร่อยมาก เดี๋ยวผมขอตัวกินก่อน เดี๋ยวต้องสั่งเพิ่มแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนตากล้องไม่ไหวแล้วพักกองพักกอง โอ้โห หมดแน่นะวี หมดแน่นะวี หมดอยู่แล้ว ร้อนก็ไม่กลัว อร่อย น้ำจิ้มกินกับไข่ ไม่ได้พูดนะ กินไม่ได้รีวิวเลยแบบ ไส้ดีไม่มีกลิ่นเลยไส้ ไส้โอ้โหขี้มูกเริ่มมาอีกแล้ว คำสุดท้าย กินแบบตายอดตายยาก เพิ่งมาเสิร์ฟได้ไม่ถึงห้านาทีไปแล้ว สุดจริงๆดูตา จะเล่นตลก หู จมูก โอ้คุณ เอา โทษที แวะเล่นตลอด กะเพราไส้หมู ตลาดโพสี คือ ไม่มีในแมปนะร้านเนี้ยไม่มีชื่อไม่มีอะไร คือเขารู้กันเลยว่ากะเพราไส้หมู ตลาดโพสี คุณก็จับแมปมา ตลาดโพสีบางปะมาสุพรรณบุรี เดินเข้ามาในตลาดเดินเข้ามาลึกสุดเลย เจอ คุณลุงกับคุณ คุณลุงกับคุณป้า มันอัธยาศัยดีแนะนำตลอด เปิดมากี่ปีอะไรสัมภาษณ์ได้หมด ตอนนี้ เผ็ด Mission complete แล้วคนดู ตามมาผมแนะนำ ถ้าอยากกินของอร่อยให้ตามมาเลย ตลาดโพธิ์ศรีไปคิดเงินดีกว่า คิดเงินครับ
สองร้อยแปดบาท
สองร้อยแปดบาท สองร้อยแปดบาท
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
พอไปได้ไหมครับ กับข้าวพอไปได้ไหม
ได้ครับ อร่อยเลย <laughs> ไม่ให้บอกไปได้ อร่อยเลย ไม่ได้อวยนะลุง อร่อยดี
อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ผมอยู่อุทัยครับ
อ๋อ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับใช่ครับ
อุทัยธานี
อุทัยธานีครับ
ใช่
นี่ไปนู้นไป
ยา
ทางนี้ทางนี้
นู้น
ใช่ครับ
อุทัยนั่นก็มีออกร้านอาหาร
ใช่ฮะ
มีที่อุทัยมันก็มีออกร้านอาหารหลายร้านกันนะลุงอ้วน
อุทัยยังไม่เห็นลุงอ้วนมาเลยฮะ อุทัย คือผม
มาแล้วนะผมดูในไอ้นี่ดูในคลิปเนี่ย
ผมดูแล้ว อ๋อ
ดูใน YouTube อ่ะ
ผมไม่เห็นนะเด็
ไปไปหลายที่เหมือนกันมีร้านอาหารข้าวแกงมั่งแล้วก็
อืม
หลายร้านครับไปหลายร้าน
อืม
ผมดูวันนั้น หลังจากที่ว่าเขามาที่นี่แล้วเขาไป
อ๋อเลยไปอุทัยต่อเลย โอ้โห
ไปไปสามชุกเดิมบางอะไรเนี่ย
อืม
แล้วก็ต่อไปเรื่อย แต่ไม่รู้ว่าเขาก็เอาไปออกตอนไหนเราก็ไม่รู้
อ๋อ น่าจะยังไม่ได้ตัดลงหรือเปล่า หรือลงแล้วใช่ไหมอ๋อ
ยัง นี่นี่พอผมมาที่นี่ก็เดือนกว่านะ
ใช่ไหมฮะ
มาเดือนกว่าแล้วก็ไม่ได้ไม่รู้หรอกมีใครเขาบอกก็ไม่รู้ถึงได้รู้
นะฮะ เห็นเขาบอกว่าอะไร
พอไปรู้ถึงได้ดูพอรุ่งขึ้นวันสองวันคนก็โอ้โหมากัน
ใช่ คนเต็มเลยฮะ อืม
ตอนนี้มันช่วงหนาวอ่ะ
อืม
อากาศมันเย็นก็ น้ำมันท่วมสองข้างทาง
อ๋อ
คนคนมาเนี่ยเขาจะบอกว่าโอ้โหหายากมาก
<laughs> ตอนแรกผมคิดว่าผมมาพี่ขี่เข้ามา
ยาว
มันยาวมาก
ยาวใช่ใช่
สิบสิบกิโลอ่ะ
นะครับ
จากปากทางนะ
เข้ามาลึก
ฮะ
เข้ามาลึก
ใช่ครับ
เมื่อก่อนมีน้ำสองข้างเนี่ยเขาไปถูกหรือเปล่านะ
อืม <laughs>
เข้ามาลึก
ก็คือตลาดโพสีนี่คือว่าให้ลูกสาวเขาปักหมุดว่าตลาดโพสี
ครับ ตลาดโพสี
เข้ามาลึก
ปักหมุดว่าตลาดโพสี เดินเข้ามาเข้ามาสุดตลาดเลย เจอร้านลุงก็นะ ไปฮะ
รถ รถจอดข้างล่างได้
อ๋อ อันนี้รบกวนเนี่ยลุงชื่ออะไรนะฮะ
สมทรงครับ
คุณลุงสมทรง คุณชื่ออะไรนะครับ
อ่าปานี
ลุงสมทรงป้าปานี
เรียกแตงก็ได้
ป้าแตง
แตนก็ได้
ป้าแตน ป้าแตน เข้ามามาทักทายป้ากับลุงแก น่ารัก น่ารัก กับข้าวเป็นไงคุณ สี่อย่างสองร้อยแปดบาท ถูกมาก
มากินที่อื่นไม่ได้หรอก
ใช่ครับ
มาโอ้โหกินที่นี่ถูก
ถูกมากครับในตกใจเลยตอนแรกไส้เยอะมากฮัลโหล ไปแล้วครับคุณลุงคุณป้าขอบคุณนะครับ ครับครับ ลืมทิ้งคนดูเลย <laughs> เดี๋ยวนี้คนดู น่ารักมาก คุณป้า คุณป้าคุณลุงรออยู่นะ ตลาดโพสีบางปะม้า มากันให้ได้คนดู วันนี้ IHereChay Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมยังทำรายได้ไม่ได้เลย ให้ดูฟรีไปก่อน <laughs> ดูฟรีกันทุกคน จ่ายตังค์กันทุกร้าน <laughs> จนทุกเดือน กูจะร้องไห้ วันนี้กูไปละ เข้าพระอบก่อน ปัญญาอ่อน